อาการแบบไหนที่ถือว่าเป็นภาวะเลือดข้นนะครับ และส่งผลอาการน้องชายไม่สู้นะครับผมโดยทั่วไปนะครับ อาการไม่แข็งตัวนะครับ จะเป็นแค่สัญญาณแรก ซึ่งจริงแล้วถ้าเรารักษาตั้งแต่ตอนนี้ครับ มันจะดีมากเลยนะครับ เพราะว่า stage ถัดไปนะครับ มันจะมีอาการปวดหัว เพราะว่าเลือดมันไม่ไปเลี้ยงสมองวิงเวียนศีรษะนะครับ แล้วก็คลื่นไส้อาเจียนอ่อนเพลียไม่มีแรงนะครับ ฉะนั้น ให้มองในแง่ดีนะครับว่าถ้าอาการนกเขาไม่ขันเกิดขึ้น แล้วคุณยังมีอารมณ์ทางเพศอยู่นะครับ ก็แปลว่านะครับผมแปลว่า เอ้ย ดีแล้วล่ะที่เจอจะได้แบบเร่งรักษานะครับ เพราะคุณบอกได้เลยนะครับ ถ้าคุณก้าวขาเข้าโรงพยาบาลไปแล้วนะครับ หลักหมื่นคุณต้องมีนะครับ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ายังมีอารมณ์ทางเพศอยู่ แต่แข็งไม่เต็มที่ฮอร์โมนปกติ จิตใจปกติ เส้นประสาทปกติ แค่ระบบเลือดทำตั้งแต่เนิ่นๆครับ 3,870 คุ้มค่าแน่นอน ใน detail อื่นๆ สามารถทักมาคุยกับปอยหรือดูในคลิปในช่อง